เมื่อคุณพาแฟนลงไปในอีเวนต์ใหม่แต่กลับพบเรื่องราวสุดวุ่นวายแถมตายห่าจนครบโควต้าจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนจะกลับมาเกิดได้หรือไม่ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่โจ้ด้วยนะครับ
ติดกีติดติดกีติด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 เฮ้อเหนื่อยว่ะคนที่ติดกีขนาดนี้เป็นของคุณนะฮูฮาฮูฮาฮาฮาฮูฮาติดกีใครก่อน เออ
ผมไม่ได้เรียกว่าติด
โอ้ย
โอ๊ยอะไร โอ๊ยอะไร
<laughs> ไม่อยากจะพูด
เดี๋ยวเขาก็เชื่อกันจริงๆ ไม่จริงนะครับคนเป็นล้านฉันบอกเธอเลย
คนไปร้านแล้วแล้วไงในเมื่อเราเพิ่งได้กินไก่กดไปซิว่าเราได้กินไก่เขาบอกว่าอะไร At the last bat last bat chicken ฮ่าฮ่าเฮ้ยจ้อจ้อเธอฉันลงล่างจ้อโอ้ยฉันลงล่างกับเธอโอเคจ้อแล้วจ้อฉันกำลังจะเปิดสำเร็จแล้วจ้อ
นี่ไงเรา
เออจ้อจ้อมาใกล้ๆจ้อมาใกล้ๆฉันอยากใส่ชุดมัน โจ้ชุบก่อนชุบเมียก่อนอันดับแรกโจ้โจ้ฉันจะถ้าฉันเอาชุดมันแล้วฉันจะแก้ผ้าป่ะ
Thank you.
โจ้มียาป่ะโจ้ โจ้เอานะโจ้ โจ้ สงสารกันบ้างโหจกหมดเลยโจ้โจ้ฉันไม่มียา
ฉันก็ไม่มีโอ้
ไม่มีผ้าแผลนะโจ้โจ้มันมาแล้วโจ้
เธอเฝ้าให้ดีนะ เฮ้ยเธอเร็วเธอมายิงมาเร็วมันฟันตัวปลอมฉันอยู่เธอเร็วเธอยิงแน่เธอยิงมันแน่
โจ้ฉันน็อกอีกแล้วอ่ะ โจ้มียาป่ะโจ้
ไม่มี
โจ้โจ้นารูโตะไปดูยาโจ้ดิ
นอนรุโตะหมดแล้ว
โจ้ฉันออกไปจกกล่องได้ไหม
อยู่เฉยอยู่เฉยเธอมาเอาปืนเร็ว
โจ้อันดับแรกเอายาก่อนโจ้
เธอมาช่วยฉันก่อน ฉันจะนารุโตะไป
แหมก่อนจะนารูโตะดูเลือดเมียด้วย
เธอเห็นสลิงไหมในพวกเนี้ยสลิงโครงสร้างสลิงเนี่ยเธอมานี่
ไหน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  เธอสอนฉันสิ
บ้านนู้นนะเธอมาเร็ว มาเร็วค่ะมาเร็ว
อ้าวโอ้ ไม่มียาเลย อดใจไว้นะ
อะไร
อดใจไว้ฉันฟันยาอยู่
ฉันฟันยาอะไร
อ้าว
เธอเอาอีดาบมาให้ฉันดิ
ว้ายไอ้เจ้าฟันยาอยู่เนี่ย
เอาอีดาบมา
ฉันไม่มีฉันมีไฟเย็นหิมะ
ไม่มีอะไรแล้วเหน็บอยู่กับเอวนะ
ฉันจะให้เธอยังไงไม่มีมีแต่มีดสั้นอ๋อ
อีดาบ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อมันอยู่อีกช่องหนึ่งโอ้โหกูมีแต่ไม้ไฟเย็นมาขอกูอยู่นั่นเฮ้ยจ้าฉันเจอยาจ้า ยา
ฉันจะไปเอาให้ไง
ยา แหมตั้งนานไม่เห็นหรอกเนาะ
อย่าห้าวคน
มียามียามียา
เธอมีคน
มียาและมีคน
บ้านตรงข้ามเธอ อุ๊ยเธอมันปาเนี่ย
อยู่เฉยๆมันจะถอยไปไหน
อยู่เฉยๆอะไรอ่ะ เธอก็โดน
อ้าว อ้าวฉันจะทุบเธอ
<laughs>
จ้าฉันนึกว่าฉันจะชุบเธอแล้วเธอหนีฉัน โจ้ฉันไม่รู้ฉันตายแล้วนี่เรื่องจริงนี่มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม
แล้วห้ามกูขยับด้วยเหลือเชื่อตัวเอง
ก็ฉันจะชุบเธอไงแล้วเธอเธอคานหนีฉันฉันก็เลยบอกให้เธออยู่เฉยๆ โอ้โห ไม่รู้ตัวนิดเดียวว่ากูตายอะ โอ้โหจะชุบเลยเมื่อกี้
เฮ้ยเธอ
อ้าวอ้าวอ้าว
เออเธอเอามัน
จ้าอยู่สี่สิบห้านัด
เธอเอามันแล้วเธอ
จ้า
ลงจากรถก่อน
จ้ามันติดหลัง
เธอโอ้ย โอ้ยฉันจะไปเกิดใหม่ อีกรอบหนึ่ง กูตายตามรอบแล้ว แล้วกูจะกลับมาได้ไหมเนี่ยรูชมพู
จ้าเอ๋ จ้าฉันเอาให้เธอได้แล้วจ้าจ้าจ้าอยู่ที่หมดว่ะ
ลากมันไปเธอ
จ้ากระสุนหมด
ฉันมาเกิดใหม่แล้วที่รูชมพู
จ้ากระสุนหมดฉันต่อยมันอยู่จ้าจ้ามันบอดมันเอาฉันจ้าไม่มีกระสุนอ้า
สามคน อะไร
จ้าบอดมันยิงฉันฉันไม่มีกระสุน จ้าน้องไอ้บอดเวรนะ
เธอกลับมาที่ฉันเร็ว มาตรงนี้
จ้า
เฮ้ยจุดเกิดเกิดแล้วเธอ
บอด จ้าบอดมันเอาฉันน่ะเธอมา
เอ อมาตรงนี้ก่อน
เธอมาชุบเร็วชุบมา
อยู่ข้างชุบบ้าแล้วเรากู
เธอ
ยัง
ฉันโดนบอดน่ะฉันอุตส่าห์จัดการได้
โอ้ยอย่าเพิ่งร้องเธอมาเธอมานี่
โอ้โห เธออยู่ไหน
โดดลงมาในหัวฉันบ้านฉันเร็ว
โดดเลยเหรอโดดเลยเหรออ๋อ เฮ้ยอะไรชมพูอ่ะรูชมพู
มาเถอะอย่าเพิ่งตื่นเต้นกับรู
เฮ้ย ไป
มา อยู่ตรงแท่งเขียวเร็ว เข้ารูเขียวเร็วๆ
ไหนรู้วะ
อยู่นี่กูอยู่นี่โดดมา
อ้าว
ไปกดที่รูเขียวไปกดที่กระสือกดอย่าออกนอกอย่าออกนอกอย่าออกนอกสมองโอ้โหกูก็สมองไว้ให้อย่าออกนอกสมองทำไม
กลับไปไหนมันบอกกลับ
กลับไปเกิดใหม่ไง
อ๋ออ๋อ จ้าแล้วยี่สิบหก